แปสำเร็จโปรฟาสแข็งแรงทนทานทำงานง่าย ตรงนี้มันเป็นส่วนที่เรามีการคำนวณมาก่อนแล้วนะครับ ในเรื่องของ section หน้าตัด ลักษณะของการยึดสกรูยึดที่ตำแหน่งที่เราออกแบบไว้เนี่ยเมื่อคำนวณ section หน้าตัดแล้วเนี่ยมันเพียงพอต่อการรับแรงเทียบเท่าได้กับการเลือกใช้เหล็กรูปพรรณครับ ตัวนี้เทียบเท่ากับเหล็กกล่องขนาด 1 นิ้วคูณ1 นิ้วได้นะครับ สามารถรองรับตัวระยะจันทันที่ 1 เมตร รองรับน้ำหนักผู้ติดตั้งได้นะครับ รองรับกระเบื้องได้สบายนะครับ 1 มิลสามารถรองรับน้ำหนักเทียบเท่าได้กับเหล็กตัว C ขนาด C75 ก็รองรับระยะจันทัน 1.5 เมตร มันจะต่างกันตรงที่ชั้นเคลือบ เนื่องจากว่ากัลวาไนซ์ก็คือชั้นเคลือบสังกะสีเราก็รู้อยู่แล้วว่าสังกะสีเนี่ยมันไม่ค่อยทน บางทีเราติดตั้งใช้งานไปแล้วเนี่ยยังไม่ได้มุงหลังคาอย่างเงี้ยเรามุงช้าเนี่ยมันอาจจะดำก่อนก็ได้ การเลือกแปสำเร็จเนี่ยสิ่งที่เราควรจะมาดูนะครับหนึ่งเลยก็คือสารเคลือบกันสนิมนะครับเราควรจะเลือกใช้แปที่มีสารเคลือบกันสนิมที่เป็นโลหะผสมอลูมิเนียมสังกะสีแบบของโปรฟาสนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นชั้นเคลือบที่ออกแบบมาจริงๆใช้ภายนอกนะครับนี่จะมีความคงทนสูงนั้นไม่ต้องเป็นที่จะต้องกลัวเรื่องของการเกิดสนิมเลยเพราะตัวโครงสร้างหลังคาเนี่ยเราสร้างแล้วเราไม่อยากจะต้องไปรื้อถูกไหมนั้นมันต้องอยู่ได้ยาวนานนะครับสองก็คือความแข็งแรงของเหล็กที่เอามาใช้ทำเป็นแปถ้าเทียบกับแปสำเร็จทั่วไปที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดจะเห็นว่าแปโปรฟาสมีความสูงกว่าแปสำเร็จทั่วไปในขายในท้องตลาดอยู่เล็กน้อยนะครับสำหรับโปรฟาสเราเนี่ยเราเลือกใช้เหล็กที่มีค่าการรับแรงสูง ซึ่งตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการรับหนักที่ดีกว่าครับ